วันนี้เราแบ่งรถการขึ้นรถกันเป็นสองฝั่งก็คืออันนี้บขสจะอยู่เลนนี้ทั้งหมดเลยรถบขสทั้งหมดจะอยู่ช่องนี้ทั้งหมด
ช่องนี้บขสเอง
ใช่ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบหก เนี่ยแพลตฟอร์มที่หนึ่งถึงสามสิบหกจะเป็นบขสทั้งหมด
มีป้ายมีป้ายเหมือนส่นามบินนะคะอย่างนี้
ใช ใช่แล้วก็สามเจ็ด เจ็ดเก้า แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสองฝั่งนู้นก็คือชานชาลาสอง
ก็คือรถร่วม
รถร่วมทั้งหมด
มันง่ายมากนะแค่จัดการจัดการที่ดีมันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะ
ง่ายมากครับ ใช่เดี๋ยวเราไปที่ชานชาลากันต่อเลยครับ
ไปค่ะ
จริงๆรถที่ออกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือตั้งแต่ห้าโมงหกโมง
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนถ้าส่วนใหญ่กลางวันก็จะรถน้อยครับผู้โดยสารก็จะน้อย
สาเหตุที่ทำไมรถในช่วงให้บริการกลางคืนมาก
ลดการจราจรนะครับช่วงเวลากลางคืนเนี่ยคือผู้โดยสารเนี่ยเดินทางตอนเย็นหลังหลังเลิกงานไปถึงตอนเช้าเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชานชาลาที่เราเปลี่ยนเก้าอี้ใหม่หมดให้กับผู้โดยสารเก้าอี้ก็คือจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดอันนี้เรามีลิฟต์ที่เราทำให้ผู้โดยสารที่เดินทางจากข้างบนมาชั้นสามครับก็จะเดินออกมาสองช่อง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ทำลิฟต์เพิ่ม
ค่ะ
ให้สามารถลงมาเหมือนที่สุวรรณภูมิที่มีลิฟต์ใหญ่ๆ
อ๋อมีจอบอกด้วยว่าคันไหน
มีจอบอกว่ากี่โมงกี่โมงกี่โมงอันเนี้ยเป็นรุ่นเก่าหมดเรากำลังทำระบบใหม่หมดครับเป็นระบบดิจิทัลเหมือนสนามบินทั้งหมดก็อยู่ในกระบวนการดำเนินการอยู่นะครับ